แล้วเวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรในชีวิตก็ช่างให้คุณเป็นคนที่ตั้งคำถามให้เก่งๆ ก็คืออย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราเจอปัญหา แทนที่เราจะแบบเฮ้ยทำไมเรื่องนี้ต้องมาเกิดกับฉัน ให้คุณเปลี่ยนเป็นตั้งคำถาม อย่างเช่น ปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้มันให้บทเรียนกับฉันยังไง หรือฉันจะหาข้อดีในเรื่องเรื่องนี้ได้ยังไง คุณเชื่อไหมคะว่าแค่คุณเปลี่ยนปัญหาชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย เพราะพอคุณเปลี่ยนปัญหานะคะ สมองของคุณมันก็จะเริ่มไปมองหาแล้วว่า อะไรที่เป็นข้อดีในในในสิ่งที่ฉันต้องเจออยู่ตอนเนี้ย ฉะนั้นเวลาที่คุณเจอปัญหานะคะ ถ้าแค่คุณเปลี่ยนปัญหา mindset ของคุณจะเปลี่ยน ความคิดของคุณจะเปลี่ยน แล้วสมองของเรากับร่างกายของเรากับจิตของเรานะคะ มันเชื่อมกันตลอดเวลา ฉะนั้นถ้าคุณเวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรอะแค่คุณต้องเปลี่ยนคำถาม และความคิดคุณจะเปลี่ยน และพอความคิดคุณเปลี่ยน พอไวคุณเปลี่ยน พอ vibration คุณเปลี่ยน อารมณ์ความรู้สึกของคุณเปลี่ยนนะคะ คุณก็จะดึงดูดทางแก้ปัญหาเข้ามา คือจักรวาลก็จะส่งปัญญามาให้ จักรวาลก็จะส่งหลักฐานตามความเชื่อของคุณมาให้ รู้เลยว่าถ้าคุณฝึกใช้พลังของจิต คุณจะออกแรงน้อยลง คุณจะรวยแบบไม่ต้องเหนื่อย รวยแบบไม่ต้องเครียด มีความสัมพันธ์ที่ดี มีเวลาให้ครอบครัว คุณจะรู้สึกเลยว่าชีวิตนี้มันแบบ มันมีความสุขขึ้นมาก ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็มาเจอกันในคอร์สนะคะ The Secret Manifestor ความลับของการ Manifest ขั้นสูง